สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมนะครับเป็นโต๊ะอาหารนะครับไม้สักทำสีเสี้ยนขาวนะครับพร้อมกับเก้าอี้นะครับห้าซี่โค้งนะครับสี่ที่นะครับวันนี้ ต้องเรียนก่อนว่าโต๊ะอาหารนะครับที่คุณลูกค้าเห็นตรงหน้านะครับเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมนะครับขนาดเก้าสิบเซนนะครับยาวเมตรห้าสิบสูงแปดสิบเซน แล้วก็ต้องเรียนก่อนว่าโต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยวันนี้ผมจัดเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าชมนะครับยกตัวอย่างว่าคุณลูกค้าชอบโต๊ะตัวนี้แต่ไม่ชอบเก้าอี้รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนแบบได้นะครับหรือว่าถ้าชอบแบบนี้เลยทั้งเซตแบบนี้ก็สามารถสั่งทำแบบนี้ได้นะครับหรือว่าจัดเซตแบบนี้ได้เลยนะครับ สี่ที่ได้หกที่ได้นะครับขนาดเก้าสิบเมตรห้าเนี่ยรองรับได้ยันประมาณถึงหกที่เลยครับ อย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นครับโต๊ะอาหารนะครับเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมนะครับไม้สักแท้ทั้งตัวนะครับเก้าสิบเซนนะครับความลึกนะครับยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบสูงรวมอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรครับ มาพร้อมกับเก้าอี้นะครับห้าซี่โค้งรุ่นยอดนิยมเลยนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านเลยนะครับ วันนี้มาเป็นสีเสี้ยนขาวอย่างที่ผมเคยเรียนไปรีวิวไปในหลายหลายคลิปนะครับก็หน้าโต๊ะนะครับแผ่นเดียวทุกตัวนะครับแล้วก็ทำเป็นสีเสี้ยนขาวทั้งตัวเหมือนกันนะครับความกว้างของหน้าเก้าอี้นะคุณลูกค้าความยาวเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับความลึกจากนี่ถึงนี่นะเนี่ยครับลึกสี่สิบเซนครับความสูงจากแผ่นนั่งถึงพื้นล่างเนี่ยประมาณสี่สิบห้านะครับแล้วก็พนักพิงหลังนะครับบนสุดสูงรวมเลยถึงพื้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับเพราะว่าเนี่ยครับด้านหลังจะ curve โค้งนะครับแล้วนั่งแล้วสบายมากคุณลูกค้านั่งจะรับสรีระหลังดีมากๆนะครับ มาถึงตัวโต๊ะกันอีกครั้งนะครับกลับมาที่ตัวโต๊ะบ้างนะครับ top หนาความหนาของ top โต๊ะนะครับตัวแผ่นหน้าโต๊ะเนี่ยหนึ่งนิ้วเต็มนะครับคุณลูกค้าเนี่ยครับ สวยมากครับสีนะครับแล้วก็ไม้หนาทนทานนะครับไม้แข็งแรงไม้สักแท้ๆทั้งตัวเลยนะครับขานะครับประกบกับขาหน้าสามนิ้วครึ่งครับความลึกสามนิ้วครึ่งนะครับหน้าหน้ากว้างสามคูณสามนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วครึ่งครับตันๆทั้งต้นนะครับสี่ขาตรงๆดีไซน์แบบเรียบๆนะครับทันสมัยเลยนะครับ top ก็เนี่ยครับหนาความหนาหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับคุณลูกค้า หนามากนะครับก็พอสมควรครับตัวนี้แล้วก็ลายไม้สวยชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นสีเสี้ยนขาวทั้งตัวนะครับแล้วก็ประกบคู่กับเก้าอี้เสี้ยนขาวทั้งชุดเหมือนกันนะครับท่านใดที่ชอบสีนี้ครับตอนนี้ก็เป็นกระแสมาแรงมากนะครับลูกค้านิยมใช้กันเยอะครับสไตล์แบบมินิมอลนะครับหรือว่าออกโมเดิร์นคลาสสิกก็ได้เช่นกันนะครับคุณลูกค้าแล้วแต่ความชอบเลยนะครับแล้วมีสีหนึ่งคุณลูกค้าเป็นสีธรรมชาติแบบนี้ครับอันนี้คือสีธรรมชาติของไม้นะครับถ้าสีธรรมชาติจะถูกกว่านะครับมาถึงเรื่องของราคาคุณลูกค้าโต๊ะตัวนี้เก้าสิบเซนลึกยาวเมตรห้าสิบนะครับสีเสี้ยนขาวแบบที่เห็นเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้ามาเก้าอี้นะครับตัวหนึ่ง สามพันสี่ร้อย บาทครับคุณลูกค้าเก้าอี้นะครับตัวละ สามพันสี่ร้อย บาทแต่ถ้ามาเป็นคุณลูกค้าบอกว่าสีนี้มันไม่โดนเลยไม่ชอบชอบอยากได้สีเนื้อไม้สีเนื้อไม้จะถูกลงอีกนะคุณลูกค้าสีนี้นะครับ ขนาดโต๊ะเท่านี้นะครับเก้าสิบเมตรห้าสีเนื้อไม้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่า ห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นสีเสี้ยนมันต่างกัน หนึ่งพัน บาทครับคุณลูกค้า หมื่นหกพันเก้าร้อย สีเสี้ยนนะครับ เก้าอี้นะครับ ถ้าเป็นสีไม้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตีไป สามพัน ครับคุณลูกค้า เก้าอี้ตัวละ สามพัน สีไม้ ถ้าเป็นสีเสี้ยนแบบนี้ สามพันสี่ร้อย บาท ที่ราคามันต่างเพราะว่าการทำสีอย่างเดียวเลยครับคุณลูกค้า ก็คือเขาเรียกว่า process ก็คือการกระบวนการนะครับในการทำสีขั้นขั้นตอนกรรมวิธีเพิ่มมา หนึ่ง ขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับ แต่สีที่ได้เนี่ยมันก็จะออกความแตกต่างกันเลยครับคุณลูกค้าเนี่ยครับ อันนี้สีเนื้อไม้ธรรมชาตินะออกน้ำตาลน้ำตาล แต่ก็คลาสสิกเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติ signature ของไม้สักเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกระแสนิยมมากนะครับ ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ อย่างที่ผมเรียนเลย โต๊ะตัวนี้นะครับ เก้าสิบ ยาวเมตรห้าเนี่ย สี่ที่ได้นะครับ นั่งสบายๆภายในครอบครัวนะ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับ ท่านใดถ้าอยากไม่พอก็เสริมได้นะครับ เป็นซื้อเก้าอี้เพิ่มอีกสองตัวเป็นเสริมหัวท้ายเป็นหกที่ก็สำหรับแขกไปใครมาได้นะครับ เป็นโต๊ะอาหารอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เขาเรียกว่าน่าใช้มากแล้วก็กำลังใช้เลยครับ ตัวนี้ไซส์นะครับ เก้าสิบเมตรห้าสิบ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่ร้านได้เลยนะครับ ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา เปิดทุกวันครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกล้องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นโซนโต๊ะอาหารเรานะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ยาวยันด้านในเลยนะครับ ท่านใดชอบผ่านไปผ่านมาอยุธยานะครับ ก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ งานที่ร้านก็ค่อนข้างหลากหลายครับ มีครบเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวมาชมได้เลยครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ท่านใดผ่านมาแวะมาเที่ยวมาชม ไม่ซื้อไม่ว่ากันคุณลูกค้างานไม้สักนะครับ อยากให้มาเที่ยวมาชมดูงานก่อน ถูกใจไม่ถูกใจยังไงมาชมเที่ยวชมดูงานได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านครับคุณลูกค้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ